ดูดูอีกแกนสิทำมาเป็นนั่งร้อยมาไหลให้ท่านพี่ของสาข้าเองก็ไม่เชื่อหรอกว่าเมียฉันเลยแบบมันจะจงรักภักดีท่านพี่จริงๆนั่นสินะยังไงฉันเลยก็ยังเป็นฉันเลยมันก็เป็นได้แค่นั่นแหละเออท่านหญิงเหมือนกระหม่อมจะได้ยินเสียงใครชับพัสะ มงงไม่เห็นทนานโยเดียเอาพระแสงดาบไล่ฟันนางสนมอีกแล้วจุกขาอีกแล้วหรือ<ว>เจ้าทำแบบนี้คนที่นี่จะไม่เชื่อใจเจ้าเอาได้นะไอโยเดียข้าไม่สนข้าปกป้องศักดิ์ศรีของข้าในเมื่อข้าเป็นเมียเจ้าแล้วข้าก็ต้องถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมสิยอมรับแล้วเรื่องว่าเจ้าเป็นเมียของข้าน่ะ ้อยแน่เจ้าหงสากล้าดียังไงมันร้อยข้าพูดทำนี้ฮะวันนี้แหละข้าจะเอากระแสงฟันคอเจ้าให้ขาดไปเลย <c oughs> จ้าจ้าเพราะแบบนี้งไงข้าถึงรักเจ้าน,ะน่ะเงะเงี้ยไปเลยนะ